น้ำนะครับออเดียส3,850มุดน้ำมิดถึงฐานนะเดี๋ยวไปดูลึกแค่ไหนครับ
เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวมีเจ้าถิ่นนำขบวนเราไปนะครับเจ้าถิ่นสวนผึ้งราชบุรีกับออเดียสนะครับเดี๋ยวพี่ๆก็จะพาไปเส้นทางไหนเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยฮะ Let's go
เดี๋ยวเรานะครับเตรียมตัว เดินทางนะครับอยู่ที่ ATV เขาตาโต้งนะครับสวนผึ้งราชบุรี ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาใช้บริการได้นะครับมี ATV ให้เช่า buggy ให้เช่านะฮะวิบากให้เช่าครบวงจรเลยฮะ ที่พักก็มีนะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะนำพวกเราไปนะฮะทีมออเดียส ออเดียสครับไปไปไป ATV ออเดียสครับตัวนี้850อันนี้เนินรับแขกนะฮะ เป็นชิวๆเลยครับออเดียสเรา เพราะฐานล้อกว้างครับ ไทเกอร์ ATV ครับ ลุยเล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 ย ทัดคอร์ส850ครับ และตอนนี้เราก็มาพิชิตอยู่บนยอด โป่งแห้งนะฮะอำเภอราชบุรีครับ
พรีเซนเตอร์
ในพรีเซนเตอร์ อันนี้ก็เรานำออเดียสขึ้นมา <laughs> แฮร์รี่พอตเตอร์แอบไปเรื่อยนำออเดียสขึ้นมา3คันครับผม นี่ครับ ทีมงานของ เขาตาโต้งนะครับ นำเจ้าไททัน265ขึ้นมาบอกเลยไม่ธรรมดาครับเครื่องยนต์เขานะครับเม็ดชามชุดCVT สายพานใหญ่นะครับเครื่องยนต์250 cc เต็มมี oil cooler มีพัดลมโหบอกเลยดันเนินดันเขาสบายๆแรงเหลือๆนะฮะ นี่ครับขี่ขึ้นมาสบายๆครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 84,900 บาท ก็มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับอีกสีนึงจะเป็นดำแดงเอ้ยดำส้มครับขออภัย ส่วนเจ้า ATV Audius นะครับก็ 329,000 บาทตอนนี้เหลือสีแดงอยู่2คันนะครับ ตัว 1000 cc อยู่ที่ 429,000 บาทเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับใครสนใจทักมาได้ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ทุกคนนี่คือจุดสูงสุด สวยมาก วิวอากาศโคตรดี เย็นมากครับทุกคนลมแบบคือลมเย็นเลยอ่ะ คือนี้บอกว่าโชคดีมากนะครับที่ว่าเจอบรรยากาศแบบนี้ ดูหมอกครับทุกคน สถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยฮะโลก สุดๆยาก ดีนะออกมาแล้วฝนตกอ่ะ ถ้าตกข้างในนี่บันเทิง เปียกหมดแล้ว
แต่ว่าเราเอาอยู่เราขี่รถได้
ชิวๆตอนนี้ก็สภาพอย่างที่เห็นเลยครับซกกันทุกคนนะครับเปียก ไม่รู้จะเปียกตรงไหนนะเปียกทั้งหมดนะเราอยู่ที่ แคมปิ้งวิวนะฮะคาเฟ่ก็แวะพักรับประทานอาหารตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับผมก็ปลอดภัยดีทุกคนครับทุกคัน นี่ฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไป
สภาพ
สภาพแต่ละคัน ก็ดีครับก็ดี ล้างมาในตัวด้วย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปพักกันดีกว่าป่ะกินข้าว
มันชนไปล่วงเลยครับเราถอยหลังทีนึงพี่ ต้องไปลายนี้พี่
ลายนี้ไปได้ป่ะ
ก็น่าจะได้นะ
ได้
มันเมื่อคันนี้จะเล็กกว่าคันแดงหน่อย
เล็กกว่า ขวาเบียด
แป๊บนึงครับ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเมื่อกี้มันเป็นยังไง
ทางมันแคบพี่มันมาลำบากรถมันใหญ่พี่
ไปยังไงไปยังไง
เอาทุกคนตอนนี้เราจะมุดน้ำนะครับออเดีย3คัน850มุดน้ำมิดถึงฐานนะเดี๋ยวไปดูลึกแค่ไหนครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ผมเดินเรื่อยๆนะเดินตามฮะ ดูคอยดูความลึกครับทุกคนกำลังลงนะฮะ3คันนะครับทุกคน เดี๋ยวทุกคน นี่ครับทุกคนนี่ครับทุกขามครับ คน ไปชนแล้ว ทุกคนดูขามนี่ ทุกคนดู ลึกแค่ไหนทุกคนดู ดูครับลึกแค่ไหนทุกคนนี่ขามครับวู้สุดว่ะวู้ เนี่ยไม่ต้องตัวพันครับตัว850เขาลุยน้ำได้สบายๆฮะ นี่เราลุยกันกลางคืนเลยครับ ดูฮะ850ทุกคันครับ สุดๆ